สวัสดียามบ่ายทีนึงแล้วกันกับ M150 Power Radio ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย อยู่กับผมเอวาสุนะครับ เพิ่งจะบ่าย3โมงกับอีก 15 นาทีนะครับ เราเกริ่นเอาไว้แล้วว่าบ่ายวันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์นะครับกับแขกรับเชิญที่จะเข้ามาพูดคุยกับเรา จะเรียกว่าแขกรับเชิญก็ไม่เชิงนะฮะเรียกเป็นศิลปินที่มาเยี่ยมเยือนกับเราดีกว่านะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นศิลปินกันเต็มตัวแล้วด้วยนะครับ สวัสดีน้องนทน้องเนส และก็น้องแอมด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดอะสตาร์7นะครับ เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ผ่านเวทีประกวดมา เปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่ เปลี่ยนการใช้ชีวิตใหม่เลยไหม
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนไปมากเลยครับ
ฮะ
เป็นการเปลี่ยนการใช้ชีวิตใหม่มากกว่า เพราะว่าเรามีงานมากขึ้นเราทำงานแล้ว
อือฮึ
แล้วก็
ใช่
เหมือนกับต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่
พูดง่ายๆก็คือเริ่มต้องมีการปรับกิจวัตรประจำวันที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่แน่อาจจะเคยเห็นพี่ก็ได้เพราะเราคุ้นๆหน้าเหมือนกัน
ครับ
ถ้างานเดินแบบนะฮะเพราะพี่ก็เดินแบบอยู่บ้าง
ครับผม
โอ้โห
ไม่อยากจะบอกกันนะครับ
ครับ
แต่หลังจากวันที่เราไปเข้าไปคัดเลือกประกวดไปเจอกับ3ติวเตอร์ที่ประเภทบอกต้องบอกเลยว่า
โอ้โห
commentator ที่แบบแรง
แรงมากครับ
แรงมากเนี่ย
แค่เห็นในทีวีก็สุดยอดแล้วครับ แล้วมาเจอตัวจริงอี่กใจสั่นมากแบบตื่นเต้น
ใช
เปิดเข้าประตูเข้าไปปุ๊บแอร์เย็นเจี๊ยบปั๊บเข้าไปถึงปุ๊บเพลงที่เราอยู่ในใจแล้วคือเพลง
ครับ เพลงที่ร้องใช่ไหมครับชื่อเพลงรักครับของพี่บีครับ
นั่นแหละครับ ขึ้นต้นมาปุ๊บเสียงเรา
ไปเลยเพี้ยนเลยครับ
ไปยังไงบ้าง คุ้นเราเลย
<laughs> เพี้ยนเลย ครับ
แล้วทำไมเขาคอมเมนต์เรายังไงบ้างวันนั้นจำได้ไหม
ถ้าผมจำได้ของพี่เพชรครับ บอกว่า คุณอ่ะ ผมคิดว่าคุณอ่ะอ่อน แบบถ้าล้มแล้วจะไม่ลุกขึ้นสู้อะไรเงี้ยครับ
แล้วเป็นไงล่ะทีนี้โดนด่าเลย
ก็โดนด่าครับ แล้วก็ พี่โจก็ชมอยู่ว่าเออคุณเนื้อเสียงดีแต่คุณเทคนิคการร้องคุณยังไม่ได้ ต้องเรียนอีกเยอะต้องฝึกฝนอีกเยอะครับ
เพราะว่าคำแรกขึ้นมาปุ๊บรู้สึกเสียงมันเพี้ยนไปเลยใช่ไหม
ครับ
เราประหม่าด้วยอ่ะ
ครับ
แต่โน้ต
ใช่ครับ
แต่โน้ตมีความมั่นใจมากเลยนะ จะผิดจากบุคลิกของคนที่ประกวดคนอื่นๆน่ะรู้ว่าเราเป็นคนที่ มีเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ performance ของเราที่ชัดเจนนะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนั้นเราเล่นดนตรีสดก็คืออะไรนะ
อูคูเลเล่ค่ะ
วันนี้อยากจะฟังมากเลยอ่ะ
อ่ะ <laughs>
นี่น่าจะเอามาเนอะ
ขอโทษด้วยค่ะ
เป็นงานวันนั้นเป็นไงบ้างวันที่คัดเลือก
อาจจะเป็นเพราะว่ามีเพื่อนเข้าไปด้วยคืออูคูเลเล่มั้งคะก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้นมากไม่ค่อยกลัวพี่ๆก็เป็นกันเองกันมากก็สนุกดีเหมือนกับไปคุยเล่นมากกว่าค่ะ
อ๋อเอ้าเห็นพวกพี่ม้าพี่เพชรนี่เขาเป็นเพื่อนเล่นแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะอุ้ยไม่ใช่งั้นขอโทษค่ะ <laughs> มันก็ไปคุยแบบไปคุยสนุกสนุกมากกว่าไม่ซีเรียสอะไรค่ะ
<laughs> คือเพลงที่เราตอนที่เขาไปคัดเลือกนี่ไม่ใช่เพลงของศิลปินใช่ปะ
นั่นเล่นเพลงที่แต่งเองด้วยค่ะ
เพลงที่แต่งเองด้วยใช่ไหมฮะชื่ออะไรนะ Just Fine ใช่ไหมซึ่งก็วันนั้นโหลดมาด้วยเหมือนกันขออนุญาตโหลดมานะฮะไม่ได้บอกเจ้าตัวนะครับ
ใช่ just fine โหลดจากไหนคะ for share หรือเปล่าคะ
นั่นแหละ ไม่
<laughs> นี่บอกว่าไปโหลดเหมือนกันแล้ว
แต่โอเคเลยนะเพราะมีคนถามเพลงนี้เยอะเหมือนกันแต่ว่าหลังจากวันนั้นก็คือ
อ๋อ
มีการคอมเมนต์เข้ามายังไงบ้างสำหรับพี่ทั้ง3คน
หมายความว่าไงคะ
กับการคอมเมนต์ของเราในวันที่คัดเลือกอะฮะ
วันนั้นน่ะเหรอ ก็เขาก็ชอบเพลงที่เราแต่งอะค่ะแล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆดีๆทั้งนั้นนะคะ
อือฮึแต่เห็นว่าตอนนั้นเรากำลังเรียนอยู่อินเตอร์ด้วยไหม
ใช่ค่ะเรียนอยู่มอ๋อเขาก็คอมเมนต์ว่าร้องเพลงไม่ชัดค่ะ
ใช่ไหมครับ อืมก็เลยมีสำเนียงอยู่บ้างเล็กน้อย่นะครับแต่ตัวแอมอะฮะแอมสมัครที่กรุงเทพ
ใช ค่ะ
ใช่ครับผมแอมคงไม่หาประสบการณ์แล้วมั้งครับเพราะปีนี้ปีที่3แล้ว
เออเฮ้ยแต่แอมเคยขึ้นเวทีประกวดที่ไหนปะ
ขึ้นเวที
เออมีการประกวดที่ไหนมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการประกวดไหม
ก็เรื่อยๆอะครับแต่ว่าไม่
ก็มีอยู่บ่อยๆอืม
ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่ากับ The Star เนี่ยปีนี้เป็นปีที่3แล้ว
เออ
ที่มาออดิชั่น
อ๋อ3 ครั้งแล้ว
ครับผม
ฉะนั้นประสบการณ์มากกว่าเพื่อนแล้ว
ครับผม
เออ
เต็มเปี่ยมเลย
พูดง่ายๆคือตั้งแต่ปีที่หนึ่งปีที่สองเราก็มาเรียบร้อยก็สมัครที่กรุงเทพใช่ป่ะตอนนั้น
ใช่ครับแล้วปีที่ผ่านมา The Star 6อะครับ
อืม
ก็สมัครทั้งกรุงเทพไม่ได้ก็ไปภาคเหนือต่อ
อ๋อ
มาภาคเหนือต่อก็เป็นตัวแทนภาคเหนือ
ครับ
ครับผม
คือถ้าสมัครในกรุงเทพเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหต้องสายแข็งมากอ่ะ คู่แข่งเยอะมาก
โอ้โหมากมากจริงๆคนเยอะมากจนล้นออกมาจากตึกแกรมมี่ต่อไปที่ปั๊ม
เออ คือพี่ดูเดอะสตาร์ตั้งแต่1 ถึง 6มาก่อนนะครับก็เปรียบเทียบว่าถ้าเป็นภาคแต่ละภาคเนี่ยสายแข็งไม่เท่าไหร่จะมีอะไรฮาๆขำๆให้ดูอยู่บ้าง
ครับผม <laughs> ครับ
แต่ถ้าภาคกลางนี่จะมีแบบแข็งสายแข็งมากเราผ่านมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าไม่
ใช่ครับ
สุดยอด
ธรรมดา
ครับผมก็ดีแล้วครับ
แล้วคอมเมนต์วันนั้นเป็นไงบ้างครับ
คอมเมนต์วันนั้นพี่ทั้งสามท่านก็จำได้ครับผม
ว่า
ก็บอกว่า โอ้ยศิษย์เก่าอะไรอย่างนี้แอมอะไรอย่างนี้
แอม อ่า จำแอมได้
ใช่แล้วก็บอกว่ามีเห็นว่ามีพัฒนาการดีขึ้นแต่ไปติดตรงติดที่พี่เพชรครับ
อ่า พี่เพชรว่า
พี่เพชรถามว่า ก็เห็นนะว่ามีพัฒนาการดีขึ้นแต่จะรอดหรือเปล่าเนี่ย
อืม เออเหมือนแบบเหยียดหยามเยาะเย้ยกันแบบเออแล้วจะรอดไหมเนี่ยเออ
ถูกต้อง ครับผม
ยังไม่เข็ดอีกเหรอเอ๊ะอะไรอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าครั้งที่สามแอมไม่ผ่าน
ใช่ อะไรอย่างนี้
ครั้งที่สี่จะไปไหม
ไม่ไปแล้วครับ
ทำไมอ่ะโห
<laughs> ไม่ตอนนั้นอ่ะแอมคงเหมือนกับ เป็นการรวบรวมพลังครั้งสุดท้าย แบบฮึดครั้งสุดท้ายว่า
อ๋อ ฮึดครั้งสุดท้าย
เฮ้ยนี่คือครั้งสุดท้ายนะ ถ้าไม่ได้คือไม่ได้นะ
เดี๋ยวจะมาถามว่าเทคนิคแต่ละคนก่อนเข้าห้อง
บอกกับตัวเองอย่างนี้
แต่ละคนมีวิธีการยังไงบ้าง เพราะเชื่อว่าใครที่ตามเดอะสตาร์7เนี่ยนะฮะหรือเดอะสตาร์ที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนจะมีการทำสมาธิใช่ไหมมีการเรียกพลังตัวเองมายังไงบ้าง บางคนลมปราณเข้าห้องน้ำเลยก็มีนะครับเห็นเยอะมากเดี๋ยวมาถามอีกทีแล้วกัน แต่ช่วงนี้สนับสนุนโดย M150 นะครับอย่าดื่มเกินวันละ 2 ขวดโปรดสังเกตคำเตือนบนฉลาก ที่แน่ๆตอนนี้ฝา M150 ลุ้นทองรวยด้วยกันนะจ๊ะนะฮะรวมถึงอีโมเนจิอีโมให้เรายังมีของรางวัลแจกให้เยอะเหมือนกันนะครับ เป็นไงฮะสำเนียงผมได้ไหมญี่ปุ่น
ชอบมากค่ะ
<laughs> จริงๆภาษาญี่ปุ่นผมเก่งมากเลยนะ เดี๋ยวว่างๆจะมาสอนภาษาญี่ปุ่นให้ฟังนะครับ
โอเคค่ะ
อ๋อครับ
แต่ที่แน่ช่วงนี้อยู่กับ M150 ก่อนนะครับ